เจอยึดบ้านขายทอดตลาดได้ ถ้าไม่ได้รู้สิ่งนี้นะจ๊ะ นี่เป็นเคสนะคะของลูกศิษย์ปัจจุบันวันนี้ลูกศิษย์เองก็ผ่านสถานการณ์แบบนั้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่มันเป็นอุทาหรณ์นะคะที่พี่นวลมองว่ามันจะช่วยเพื่อนๆที่วันนี้อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ จะได้ไม่ต้องมานั่งเจอปัญหาแบบนี้ทีหลังนะคะ สมมุตินะคะ A นะคะทำธุรกิจในรูปของหจก. A&B และมี A นี่แหละค่ะเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด ซึ่งหจก. A&B เนี่ยค่ะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้าง ปรากฏว่าค่ะก็ได้ส่งงานนะคะให้กับพรรคพวก และเมื่อส่งงานไปแล้วเนี่ยพรรคพวกเองอะค่ะก็จะเอาเรื่องของตัวใบกำกับภาษีซื้อ ในการซื้อวัสดุก่อสร้างอะค่ะมาใช้ และตัวหจก.เองอะค่ะก็เป็นชื่อบิลตรงนั้น เพราะว่าถึงหจก.เองอะเราส่งงานไปให้คนอื่นใช่ไหมคะบิลใบกำกับภาษีซื้อถึงออกอะค่ะจะออกในนามของหจก. A&B ไม่ได้ออกในนามชื่อของเพื่อนที่รับงานไป ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อสรรพากรเองมาตรวจสอบเรื่องของบิลเรื่องของใบกำกับปุ๊บพบว่าบิลใบกำกับภาษีซื้อที่หจก. A&B นำมาใช้นี่แหละค่ะมันมีปัญหาเพราะเป็นชื่อของกิจการที่ ใช้บิลใบกำกับภาษีปลอม ทำให้หจก. A&B อะค่ะเจอภาษีย้อนหลังมากถึงหลักร้อยล้าน เมื่อเกิดหนี้ภาษีอากรค้างตรงนี้ปุ๊บนะคะหจก. A&B นะคะมีหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดคือ A เวลาที่เกิดหนี้ปุ๊บเนี่ยสรรพากรเองอะค่ะก็ได้เงินนะคะมาชำระหนี้ภาษีอากรค้างจาก100 ล้านที่เกิดขึ้นอาจจะได้มาที่50 ล้าน แต่50 ล้านที่เหลือยังไม่ได้รับเงินมาชำระหนี้ แล้วก็ไปสอบสวนทรัพย์ของหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดคือ A ปรากฏว่า A มีบ้านที่เป็นชื่อของตัวเอง มูลค่า 25 ล้านสรรพากรเองก็มีสิทธิ์นะคะที่จะไปยึดบ้านมูลค่า 25 ล้านของ A มาเพื่อชำระหนี้ภาษีอากรของห้างหุ้นส่วนจำกัด A&B แม้ว่าการใช้บิลดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะเพื่อนที่ไว้ใจ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เองอะค่ะคุณก็ต้องกลับมาดูว่าค่ะในการทำธุรกิจอะค่ะไม่ว่าคุณจะไว้ใจใครใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะในทุกๆบิลที่คุณนำมาใช้กับทางกรมสรรพากรนะคะมันสามารถนะคะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตได้จากความไม่รู้ มันไม่สามารถจะอ้างว่าบิลใบนี้เพื่อนเป็นคนเอามาให้ เพราะวันนี้ ชื่อของบิลที่นำมาใช้มันคือชื่อของนิติบุคคลของคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือในทุกๆบิลที่คุณนำมาใช้กับสรรพากร มันเป็นใบกำกับภาษีที่ถูกต้องหรือเปล่าด้วย และถ้าวันนี้นะคะเพื่อนๆเองนะคะ อยากรับสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดนะคะ คลิปวิดีโอดีๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert นะคะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ